สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ จะพามา ชมวิธีการจบยอดนะครับ จบยอด บอนไซนะครับผมว่าวิธีจบจบยังไงนะครับจบยอดนะครับ หลายๆท่านมือใหม่อาจจะงงนะครับเพราะว่า มันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมไม่สิ้นสุดนะครับผม วันนี้ผมก็เลยจะพามาแนะนำนะครับวิธีการจบยอดนะครับผม ว่า จะจบยังไงนะครับต้นนี้ก็เป็นตะโก รากหยงนะครับกึ่งตกกระถางนะครับผม ก็ ลิดใบนะครับผมลิดใบเขานะครับผม ก็เลยจะพามาชมนะครับผม ตะโกต้นนี้ ทำทั้งหมดอยู่ หนึ่งเขียงสองเขียง สาม สี่นะครับผม เขียงที่ห้านี่จบได้แล้วนะครับผมนี่คือเสียงเขียงที่ห้านะครับ วิธีจบยอดนะครับนี่ก็คือยอดนะครับ ยอดที่จะเอาให้ชมนะครับนี่คือยอด เวลาจะจบยอดนะครับ สำหรับผมนะครับนี่ก็คือจบแล้วนะครับยอดเขา คือเรา เราบาก เราทดเขียงที่ห้านี่นะครับ พอเขาแตกขึ้นมาเท่าไหร่เราไม่ต้องคัดออกนะครับผมจะเอาทั้งหมดเลยนะครับ สมมติว่าขึ้นมาสองก็เอาสองขึ้นมาสามก็เอาทั้งสามเลยนะครับ แล้วก็แบะออกนะครับผม เห็นไหมครับจะแบะออกออกคนละข้างนะครับ แบะออกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ก็จะจบเลยนะครับนี่ก็แบะออกมาแล้วก็ทดอีกเขียงหนึ่งนะครับ เขียงที่หกนี่นะครับ ให้จบประมาณนี้นะครับผม ต้องแบะออกตั้งแต่เขียงห้าแล้วนะครับผมเขียงสุดท้ายนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แบะนี่ถ้าขึ้นตรงก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะไม่มีวันจบนะครับผม เอาขึ้นมาใหม่ก็ตรงขึ้นมาอีกนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมถ้าจบแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผม ก็จะดูสวยงามเป็น เป็นหัวเห็ดหัวอะไรนะครับผมจะทำเป็นหัวเห็ดนะครับ นี่ผมริดใบเขาออกนะครับผมถ้าไม่ริดใบเขาก็จะ เป็นทรง หัวเห็ดสวยงามอยู่นะครับผม เหมือนหมากต้นนี้เหมือนกันนะครับหมากทรงต้นนะครับผม หมากทรงต้นต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ก็จะทดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทดขึ้นมานะครับผม พอถึงจุดนี้นะครับผมเขียงสุดท้ายนี่นะครับ ก็เริ่มแล้วนะครับเริ่ม เริ่มเอ็นออกนะครับเบะแบะออกนะครับผม แล้วก็ทดตรงนี้นะครับผม ทดตรงนี้เสร็จนะครับพอเขาแตกขึ้นมานะครับนี่นะครับ พอเขาแตกขึ้นมา เราก็เก็บเขาไว้เลยนะครับแล้วก็ แล้วก็ดัดลวดออกนะครับ ออกทิศ ซ้ายขวานะครับผม ก็จะจบในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับจะจบแบบนี้เลยนะครับผม พอเขาเกิดขึ้นมาเขาแตก กิ่งแตกอะไรขึ้นมานี่นะครับ เขาก็จะ เป็นตามทรงของเขาเลยนะครับผม จะจะสวยงามไปในตัวเลยนะครับ นี่ก็เป็นการจบยอดนะครับผม จบยอดของเขานะครับ ก็ ทุกต้นนะครับผมจะทำในลักษณะนี้นะครับผม ในลักษณะที่ว่า ถ้าจะจบแล้วปุ๊บถ้าสมมุติว่าเราจะเอา จบตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เอาทำการ แบะออกเลยนะครับผม ไม่ต้องให้เขาขึ้นไปอีกนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็จบแบบนี้เหมือนกันครับ นี่ครับลักษณะ การจบยอดนะครับ ถ้าเขาแตกฟูขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับจะสวยเลยนะครับ มั่งคั่งหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เขา ผลัดใบนะครับผม ก็จะใบน้อยหน่อยนะครับผม ส่วนที่ลิดมาก่อนแล้วก็จะ ก็จะใบเยอะนะครับนี่ใบก็ขึ้นมาแล้วนะครับพวกนี้ แล้วก็พวกนี้นะครับกำลังขึ้นใหม่นะครับผม ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับท่านใดที่สนใจก็ คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับผมว่า สงสัยอะไรยังไงนะครับผม นี่นะครับลักษณะจบนะครับจบยอดของผมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ